I see babies in a stroller, especially when they're crying, I just want to put my foot through the thing and step on it until it's nothing but blood and pulp on the pavement.
และนี่คือหนึ่งในความคิดที่โคตรจะบ้าที่สุดของอีกหนึ่งในตัวตึงของซีรีส์วีแกนสุดโต่งในครั้งนี้ นั่นก็คือ Vegan Gains เจ้าของร่างกายกำยำที่เต็มไปด้วยความคิดสุดโต่งอันบ้าคลั่งของการเป็นวีแกนแบบขั้นสุด ถ้าคุณคิดว่าทั้ง Vegan Teacher และ Vegan Booty ยังไม่สาแก่ใจของความวายป่วงของนักกินผักแล้วล่ะก็ ผมขอแนะนำให้ทุกคนฟังเรื่องราวแทบจะไม่ต่างกันจากชายคนนี้กันเลยว่ามันเป็นอย่างไรกับวีรกรรมของชายคนนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat แล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับอ้อสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูตอนนี้ครั้งแรก ผมเองเนี่ยขอแนะนำอีก 2 คนก่อนหน้าไว้ด้วยกับ Vegan Teacher และก็ Vegan Booty สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่เลยนะครับ Vegan Gains หรือว่าริชาร์ดเกิดในปี 1991 ที่ประเทศแคนาดา เขาเปิดเผยว่าในช่วงปีแรกๆของชีวิตถูกครอบงำด้วยบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นปริปักษ์สาเหตุหลักก็มาจากพ่อแม่ของเขาที่หมกมุ่นกับการเล่นฮอกกี้ของเขายังไม่ลดละ ความคาดหวังที่สูงเกินไปนี่เองสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับริชาร์ด และเมื่อเขาเล่นได้ไม่ดีหรือว่าทีมแพ้ เขาจะถูกตำหนิและทำให้อับอาย แม้กระทั่งต่อหน้าเด็กคนอื่นๆ ริชาร์ดเล่าถึงการนั่งรถกลับบ้านที่เต็มไปด้วยการดุด่าอย่างเผ็ดร้อนเป็นเวลากว่า1ชั่วโมงเต็ม นอกจากความเครียดแล้วริชาร์ดเนี่ยยังเป็นโรคหอบหืดตั้งแต่เด็ก เขายังนิยามตนเองว่าเป็นเด็กออทิสติกที่แปลกแยก ซึ่งทำให้เขาแตกต่างจากเพื่อนร่วมชั้น ริชาร์ดเนี่ยเคยบอกว่าเขามีความคิดที่จะขอต่อและภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ตั้งแต่อายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้น แม้เขาจะไม่รับการวินิจฉัยทางการแพทย์อย่างเป็นทางการ แต่เขาก็สงสัยว่าตนเองจะมีภาวะออทิซึมและก็ ASPD ซึ่ง ASPD มันก็เชื่อมโยงกันกับภาวะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ริชาร์ดยอมรับว่าในวัยเด็กนั้นเขาขาดการควบคุมความโกรธอย่างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนอยู่ชั้นประถมปีที่ 4 เขาเกือบฆ่าคู่ปรับที่ชอบรังแกเขาที่ชื่อว่าเดวิด โดยเขาเนี่ยจับเดวิดห้อยลงมาจากราวบันไดของอาคารเรียนชั้น 4 และด้วยความโกรธเขาได้ขึ้นสายธนูและเล็งไปที่เดวิด โดยริชาร์ดยอมรับว่าเขาต้องการให้เดวิดตุยหายไปซะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงที่ฝังรากลึกตั้งแต่ยังเด็ก ริชาร์ดเนี่ยเคยเปิดเผยว่าปู่ของเขาเคยทำร้ายด้วยทั้งทางร่างกายและก็ทางอารมณ์ ซึ่งเมื่อเขาเข้าสู่ช่วงมัธยมปลาย ริชาร์ดก็เริ่มยกน้ำหนัก แต่การยกน้ำหนักไม่ช่วยความก้าวร้าวของเขาเนี่ยลดลงแต่อย่างใดเขายิ่งมีพฤติกรรมที่รุนแรง เช่นการทำร้ายเพื่อน ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยขโมยวิดีโอเกมและเตะสุนัขของริชาร์ด และเขาเองเนี่ยก็ยอมรับว่าไม่รู้สึกผิดเลยด้วยซ้ำและคิดว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยสมควรได้รับสิ่งที่เกิดขึ้น ภายหลังริชาร์ดเนี่ยมีการอ้างว่าประสบการณ์ในการใช้เห็ดวิเศษทำให้เขามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น และช่วยให้เขาเนี่ยไม่เดินสู่เส้นทางของฆาตกรต่อเนื่องที่บ้าคลั่ง แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่เขาก็ยังคงพูดถึงความคิดที่วิปริตและรุนแรงอยู่บ่อยครั้ง เช่นพูดถึงการก่ออาชญากรรมด้วยการใช้กระบองเหล็กและยังคงแสดงอาวุธ เช่นมีดบนกล้องเพื่อขู่คนที่วิจารณ์เขา ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ที่ก้าวร้าวของเขาเนี่ยยังคงอยู่แม้ว่าจะมีการอ้างว่าเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม โดยริชาร์ดเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นวีแกนเมื่อตอนเขาอายุได้ 19 ปี การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากเหตุผลด้านอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ได้รับอิทธิพลจาก 2 เหตุการณ์สำคัญในชีวิต ที่ทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองต่อชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์แรกคือการติดเชื้ออีโคไลในเข่าซึ่งทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและรับยาแก้ปวดในปริมาณสูงมาก ทั้งมอร์ฟีนและยาอื่นอีกเยอะ ในวันเดียวกันริชาร์ดคิดว่าเขาเนี่ยได้รับยาจนเกินขนาด จนเกือบจะเสียชีวิต เขากล่าวว่าเขารู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นช้าลง และมีประสบการณ์ที่เหมือนกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ซึ่งทำให้เขามองเห็นคุณค่า และความเปราะบางของชีวิตทั้งหมด เหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีความเห็นอกเห็นใจต่อสัตว์อย่างมาก เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือตอนที่เพื่อนของเขาได้เปิด YouTube คลิปที่มีชื่อว่า The Most Important Speech You Will Ever Hear ของ Gary โดยคลิปนี้เนี่ยเน้นย้ำถึงความโหดร้ายและความทุกข์ทรมานที่สัตว์ต้องเผชิญในอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์นมและก็ไข่ ริชาร์ดเนี่ยเชื่อในคลิปนั้นทันที อย่างไรก็ตามแม้จะมีความเห็นอกเห็นใจต่อสัตว์สูง แต่เขากลับมีความเห็นอกเห็นใจต่อมนุษย์ที่ต่ำมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ริชาร์ดมองว่าเป็นคนที่น่าซื่อใจคด ในเดือนธันวาคม 2014 ริชาร์ดเนี่ยก็ได้สร้างช่อง YouTube ของตัวเองที่มีชื่อว่า VEGAN Gains เหตุผลของเขาคือในช่วงที่เขายกน้ำหนักและค้นหาข้อมูลสุขภาพ เขาสังเกตเห็นว่ามันมีช่องว่างในเนื้อหาวีแกนในด้านของสุขภาพและฟิตเนส เขาเบื่อหน่ายกับการที่ช่องฟิตเนสปกติส่งเสริมการบริโภคเนื้อสัตว์หรือกล่าวว่าไขมันอิ่มตัวนั้นไม่เป็นไร โดยไม่มีการพูดถึงประเด็นด้านจริยธรรม ดังนั้นเขาตัดสินใจที่จะสร้างช่องของตัวเองเพื่อต่อสู้กับมัน ช่องของเขาเนี่ยโด่งดังขึ้นอย่างรวดเร็วโดยซีรีส์ที่มีชื่อว่า Worst of the Fitness Industry ซึ่งเป็นการวิจารณ์อินฟลูเอนเซอร์ด้านฟิตเนสคนอื่นๆ ที่เขามองว่าส่งเสริมอาหารที่ผิดศีลธรรม และมีแต่เรื่องผลประโยชน์ ช่องของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว มีผู้ติดตามถึง 55,000 คนภายในระยะเวลาแค่ 6 เดือนเท่านั้น ซึ่งสไตล์การวิจารณ์ที่รุนแรงและมุกตลกที่หยาบคายของเขาเรียกความสนใจและก็เรียกตีนได้เป็นอย่างดี และหนึ่งในความขัดแย้งที่เลวร้ายที่สุดของริชาร์ดก็คือการเยาะเย้ย Furious Petey ยูทูบเบอร์สายกินชื่อดังและอดีตผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ในเดือนสิงหาคม 2015 พีตี้เนี่ยประกาศว่าเขากำลังต่อสู้กับมะเร็งอัณฑะรอบที่ 2 ริชาร์ดเนี่ยก็เลยทำวิดีโอแสดงความดีใจและก็เยาะเย้ยเขา โดยกล่าวหาว่าการกินเนื้อแดงและไขมันของเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นมะเร็ง และสิ่งที่พีตี้เจอคือสิ่งที่ควรได้รับริชาร์ดกล่าวปกป้องการกระทำของตนเองว่าถ้าพีตี้ล้อเลียนความทุกข์ทรมานของสัตว์ริชาร์ดเนี่ยก็มีเหตุผลที่เขาจะไม่ล้อเลียนความทุกข์ทรมานของพีตี้เช่นกันต่อมาในปี 2015 พีตี้เนี่ยประกาศว่ามะเร็งหายแล้ว แฟนคลับจึงรอคอยการโต้ตอบพอทั้งคู่ไปเจอกันที่งานเทศกาลฟิตเนสที่โตรอนโต VEGAN GAINS เนี่ยก็ปล่อยคลิปเล่าเรื่องถึงการเผชิญหน้ากับพีตี้ที่กล้องปิด อย่างไรก็ตามพีตี้เล่าว่าตนแค่บอกให้ VEGAN GAINS รอคิวเหมือนคนอื่นแล้วออกไปเงียบๆ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตามที่ถูกนำเสนอมาด้วยซ้ำ หลังจากนั้นริชาร์ดเนี่ยก็ได้สร้างคอนเทนต์ล่อเป้าไปอีกขั้น ในเดือนตุลาคม 2015 ระหว่างที่พีตี้กำลังเข้ารับการฉายแสงรักษามะเร็ง เขาเขียนข้อความใต้โพสต์ของพีตี้ว่า เฮ้ย เอ็งจะฟ้องร้องลิขสิทธิ์วิดีโอของฉันเนี่ยตอนไปแล้วก็ไม่ได้นะ จากนั้นก็ได้มีการโพสต์วิดีโอใหม่ที่มีชื่อว่า Furious Petey has cancer again ในคลิปนี้เนี่ยเขากล่าวว่า Furious เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ตอนนี้เขากำลังจะตายเพราะมะเร็งและสมควรได้รับมันท่าทีที่ไร้ความเห็นอกเห็นใจเช่นนี้ทำให้ผู้ติดตามพีตี้และชุมชนออนไลน์หลายคนประท้วงค่อนข้างหนัก บางคนเนี่ยก็เข้าไปลงทัวร์กันยับยับขณะที่เป็นแฟนชาววีแกนบางส่วน ซึ่งเดิมทีเคยสนับสนุนเขาก็บอกว่าเขาทำเกินไป และเลิกเชียร์ตัวของเขาทันที ส่วนทาง Furious เองก็เลือกที่จะเมินเฉย ไม่ตอบโต้ออกสื่อไปมากกว่านี้ ในช่วงปลายปี 2015 คุณปู่ของริชาร์ดเองเนี่ยเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายต่อหน้าเขา แทนที่จะเรียกรถพยาบาลและดูแลปู่ ริชาร์ดกลับมองว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นโอกาสทอง เขาตั้งใจจะเอาวิดีโอที่ถ่ายปู่กำลังหัวใจวายไปเผยแพร่บน YouTube เพื่อเป็นอุทาหรณ์ถึงคนที่กินเนื้อสัตว์ทั้งหลาย แต่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยต่างก็คัดค้านอย่างรุนแรง มันก็แน่ล่ะใครจะอยากให้เผยแพร่กันล่ะจริงไหม ซึ่งนั่นน่ะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเผยแพร่ภาพนั้นได้ ริชาร์ดแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย โดยกล่าวว่าครอบครัวของเขาเนี่ยยอมรับการกินอาหารที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจ แต่กลับรับไม่ได้กับการแสดงเห็นผลที่ตามมาของการกระทำเหล่านั้น การแสดงความเห็นอกเห็นใจของเขาเนี่ยเป็นศูนย์ และโทษปู่ว่าเสียชีวิตเพราะว่ากินอาหารแย่ๆ เช่นเนื้อแดง หมู แล้วก็ไอศครีม
Paramedics got to the house, I took out my camera and started filming, but a bunch of people in my family, my mom, my grandmother, uncles, shit like that, they threw a big fit about me showing that footage on YouTube. They're perfectly fine with eating foods that cause heart disease and make people actually die of heart attacks, but when it comes to actually showing people what happens when they eat these foods, that's just too much.
ในปี 2016 ริชาร์ดเนี่ยถูกยูทูบเบอร์ชื่อดังในขณะนั้น อย่าง Grade A Under A ทำวิดีโอวิจารณ์อย่างรุนแรง แม้ว่าวิดีโอเนี่ยเต็มไปด้วยการดูถูก และเรียกเขาว่าไอ้โรคจิต ซึ่งคลิปเหล่านั้นเนี่ยมียอดวิวปัจจุบันอยู่ที่ 7.7 ล้านกับ 4.8 ล้านวิว แต่ริชาร์ดเนี่ยก็ยังคงได้ประโยชน์จากมันอย่างมหาศาลจากกระแสคลิปเหล่านั้นที่เกิดขึ้น มันทำให้ช่องของริชาร์ดเนี่ยมีคน sub เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งผู้ติดตามของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเกิน 200,000 คน ริชาร์ดมองว่าการดราม่ากับครีเอเตอร์ที่ดัง คือการโฆษณาฟรีที่มีประสิทธิภาพที่นำเนื้อหาของเขาไปสู่ผู้คนนับล้าน ในเดือนพฤศจิกายน 2016 ริชาร์ดเนี่ยประกาศแต่งงานกับจัสมิน แฟนสาวของเขา ซึ่งทั้งคู่ได้พบกันผ่านทาง Facebook และเริ่มมีความสัมพันธ์จากการเล่นเกม Call of Duty ริชาร์ดเปิดเผยว่าเขาไม่ต้องการจะมีลูก และแสดงความเกลียดชังทารกอย่างรุนแรง เพื่อป้องกันการมีลูก ทั้งคู่เนี่ยจึงจัดการทำหมันเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่มีลูก โดยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยพูดว่าเกลียดเด็กขนาดไหน และอยากทำอะไรกับเด็กๆที่ไร้เดียงสาเหล่านั้น อย่างในต้นคลิปที่เราได้เห็นกันไป ซึ่งมันเป็นมุมมองที่ก็บ้าและโรคจิตสุดๆ ในช่วงปี 2017 ถึง 2018 สไตล์เนื้อหาที่รุนแรงและโจมตีผู้อื่นเริ่มไปเป็นที่นิยมในสายตาของอัลกอริทึม YouTube ช่องของริชาร์ดเนี่ยจึงประสบกับการลดลงของยอดวิวอย่างมีนัยสำคัญ ยอดวิวรายเดือนลดลงจากจุดสูงสุดที่ 7 ล้าน ในเดือนมกราคม 2016 ลงเหลือเพียงแค่ 1.8 ล้าน ในเดือนธันวาคม 2018 ในวันที่ 7 มกราคม 2019 ช่อง Vegan Gains ถูกแบนหรือว่า terminate จาก YouTube เนื่องจากได้รับการ strike ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ริชาร์ดโต้แย้งว่าหนึ่งใน strike นั้นเกิดจากการที่เขาใช้ footage จากโรงฆ่าสัตว์เพื่อเผยแพร่ความตระหนักรู้เรื่องของความโหดร้ายต่อสัตว์แต่ระบบอัตโนมัติของ YouTube เนี่ยกลับตีความว่าเป็นการส่งเสริมการทารุณกรรมสัตว์เขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านทวิตเตอร์โดยอ้างว่าช่องของเขาเนี่ยเป็นช่องการศึกษาเรื่องของโภชนาการจากพืช ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็โชคดีสามารถกู้ช่องคืนมาได้ใน1สัปดาห์ โดยความช่วยเหลือจาก MCN เหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณเตือนทำให้ริชาร์ดเนี่ยพยายามลดความรุนแรงและถ้อยคำที่ก้าวร้าวลง เขาเริ่มเปลี่ยนไปทำคอนเทนต์ที่เน้นการวิจัย การพูดคุยในการประชุม และลดการสร้างดราม่า อย่างไรก็ตามเนื้อหาสไตล์ใหม่นี้เองไม่ถูกใจชุมชนกลุ่มเดิม อย่างพวกวีแกนสุดโต่งและผู้ติดตามเขาเพื่อดราม่าทำให้ช่องของเขาเนี่ยเสียผู้ติดตามนับพันคนในแต่ละเดือน ในเดือนมีนาคม 2020 ริชาร์ดเนี่ยพบกับตั๋วทองอีกครั้งในการกลับมามีชื่อเสียง เมื่อ Penguinz0 หรือว่าชาลีเผยแพร่วิดีโอจากยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่าโซยางที่ทรมานและกินสัตว์ทะเลที่มีสติปัญญา เช่นปลาหมึกยักษ์ทั้งเป็น ชาลีเน้นว่าปลาหมึกยักษ์นั้นฉลาดเทียบเท่าสุนัขและเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ จังหวะนี้แหละที่เฮียริชาร์ดของเรามองว่าคือช่องทางในการกลับมามีบทบาทและได้แสงอีกครั้ง โดยริชาร์ดเนี่ยก็ทำวิดีโอตอบโต้ Penguinz0 โดยกล่าวหาว่าชาลีเนี่ยเป็นคนหน้าซื่อใจคดเพราะว่าชาลีเนี่ยเพิ่งทำวิดีโอทำไส้กรอกโดยใช้ไส้หมู โดยริชาร์ดเนี่ยยืนยันว่าการที่ชาลีจ่ายเงินให้คนอื่นฆ่าสัตว์เพื่อมาทำอาหารนั้นแย่กว่าสิ่งที่โซยางทำเพราะมันเกิดขึ้นอย่างลับๆวิดีโอนี้ของริชาร์ดเนี่ยก็โดนทัวร์ลงแบบยับโดยมีผู้คนเนี่ยกด dislike มากกว่า 30,000 คน เมื่อเทียบกับไลค์เนี่ยที่มีแค่ 4,000 กว่าเท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับตรรกะป่วยๆของเขา โดยตัวของ Penguinz0 ชี้ให้ริชาร์ดได้เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยยังใช้หูฟังสำหรับเล่นเกม และขายเสื้อยืด cotton ซึ่งอาจจะมาจากการผลิตที่ผิดศีลธรรมก็ได้ เช่นโรงงานนรกที่ใช้แรงงานเด็ก แบบนี้เนี่ยไม่เห็นใจกันบ้างหรือไง และในจังหวะนี้เองชาลีก็เลยใช้จังหวะนี้เปิดแผลในอดีตของ Vegan Gains ที่เคยล้อเลียนคนที่เป็นมะเร็ง และที่ตัวของเขาเนี่ยพูดดูถูกเอ็ดดี้ฮอลเกี่ยวกับเด็กที่เป็นมะเร็ง โดยกล่าวหาว่าฮอลเนี่ยแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กคนนั้น แต่ว่าริชาร์ดเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ โดยการยืนยันว่าเขาไม่ได้ล้อเลียนเด็ก แต่ว่าชาลีก็โต้แย้งว่าวิธีการพูดของเขาเนี่ยมาทำให้ดูเหมือนเป็นการเยาะเย้ยนะ ตัวของ Penguinz0 เนี่ยยอมรับและเคารพแนวคิดของวีแกนโดยรวม แต่กล่าวว่าคนอย่าง Vegan Gains และผู้ติดตามที่ก้าวร้าวของเขาต่างหากจะได้ภาพลักษณ์ของชาววีแกนแย่ลง และหลังจากนั้นเฮีย Vegan Gains ก็มีการเปิด war กับ Penguinz0 อีกหลายครั้ง แต่ก็ต้องพบกับจุดจบที่ความพ่ายแพ้ที่ตัวเองไม่ยอมรับอยู่ดี แม้ความนิยมจะลดลง แต่ว่าริชาร์ดเนี่ยก็ยังคงสร้างความขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง ในปี 2021 ริชาร์ดยังเยาะเย้ยการเสียชีวิตของนักเพาะกายชื่อดังหลังเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายในวัย 40 กว่า ริชาร์ดกล่าวว่าจอห์นนั้นสมควรตายเพราะส่งเสริมการกินอาหารที่แย่ และยังคงกล่าวคำพูดที่รุนแรงต่อลูกชายของเขา โดยหวังว่าลูกชายของจอห์นเนี่ยจะจบลงด้วยการหัวใจวายแบบเดียวกับพ่อ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับหลายคนที่มองว่านี่มันคือการไม่ให้ความเคารพและล้ำเส้นเป็นอย่างมาก จนทำให้เขาเนี่ยได้รับรถทัวร์อีกรอบ และผู้คนก็เริ่มหมดศรัทธาในตัวของเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองริชาร์ดเหมือนจะถึงจุดที่ตกต่ำกว่าเดิม นั่นก็คือการหย่าร้างกับภรรยาของตัวเอง เขาระบุว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันล้มเหลวเพราะผู้หญิงเล่นเกม โดยแสร้งทำเป็นสนใจงานอดิเรกของเขา แต่พอแต่งงานแล้วก็เฉื่อยชา เขายังบ่นว่าเขาหาเงินทั้งหมดในบ้าน แต่ภรรยาเนี่ยใช้เงินจนหมด นอกจากนี้เขายังเปิดเผยว่าการหย่าร้างในครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่ด้านมืด และเริ่มใช้สเตียรอยด์เขาระบุว่าเขาเป็นนักเพาะกายแบบธรรมชาติมาตลอดชีวิต จนถึงวันที่ 1 สิงหาคมของปีนั้น โดยสเตียรอยด์ที่ใช้ฉีดส่วนใหญ่ถือว่าเป็นวีแกน เพราะน้ำมันตัวพาที่ใช้ทำมาจากพืช อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญแสดงความกังวลว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของริชาร์ดอาจจะแย่ลงจากการใช้สเตียรอยด์ซึ่งจากงานวิจัยชี้ให้เห็นว่ามันสามารถเพิ่มความก้าวร้าวและอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของสมองอย่างถาวร และถึงแม้ว่าช่องของเขาจะมีคนดูที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ริชาร์ดเนี่ยก็ยังคงมีบทบาทในการเปิด war ออนไลน์ โดยเขาเนี่ยยังคงยึดมั่นในปรัชญาของเขาที่ว่าสิทธิมนุษยชนควรขยายไปที่สัตว์ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามชื่อของ Vegan Gains ก็ถูกจดจำได้ในฐานะวีแกนหัวรุนแรงที่สุดโต่งที่สุดคนหนึ่งของโลกนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆทุกคนล่ะคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเหมือนเดิมคอนเทนต์ต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ